นะครับผมฝากไปด้วย ฝากท่านผู้แทนด้วย ผู้แทนเมื่อปีห้าก็มายืนอยู่กับผมตรงนี้นะครับ นอนกันที่นี่สองสามมาพูดกันเรื่องเดิมๆอีก ต้องมาพูดกันเรื่องเดิมๆอีกทั้งๆที่มันไม่สมควรจะต้องพูดเรื่องนี้กันแล้ว ฝากท่านผู้แทนไปเป็นปากเป็นเสียงด้วยว่าพรบปาล์มน้ำมันและ ไอ้วัสดุที่
ไม่มีใครอยากให้ พี่น้อง ได้ผลผลิตราคาที่ตกต่ำนะครับทุกคนก็อยากให้ได้ราคาที่เหมาะสมที่พี่น้องได้อยู่ได้นะครับก็ในตัวตรงนี้ในตัวของหน่วยงานของรัฐนะครับตอนนี้อย่างอย่างภาครัฐนะครับก็กำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างราคาที่เราพยายามให้อย่างต่ำนะครับสี่บาทห้าสิบแล้วก็พยายามจะขับเคลื่อนขึ้นไปให้มันอยู่ในราคาที่พี่น้องอยู่ได้ทุกคนนะครับคุยกับท่านสสก็ทราบว่าทาง รัฐบาลโดยกระทรวงที่เกี่ยวข้องหลายกระทรวงนะครับก็พยายามจะทำแก้ปัญหาในภาพรวมเพื่อที่ให้ เกิดราคาที่มั่นคงแล้วก็เป็นผลดีแก่พี่น้องเกษตรกรรมเกษตรกรนะครับวันนี้ก็รับทราบความเดือดร้อนของพี่น้องนะครับทั้งตัวผมเองท่านสสวิชัยนะครับที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนแล้วก็ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าสมัยก่อนก็เคยไปร่วมต่อสู้กับพี่น้องไปเรียกร้องมาทั้ง ในที่นี่แล้วก็บนถนนนะครับเนี่ยเรามีล้านกว่าไร่เนี่ยนะครับท่านก็ ในส่วนหนึ่งที่ท่านในพรรคท่านเองก็ดูแลกระทรวงที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับก็ทราบว่ากำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับวันนี้เราทราบปัญหาเราก็จะรายงาน ความต้องการของพี่น้องประชาชน ชาวชุมพรขึ้นไปนะครับในช่องทางหนึ่งผ่านผ่านช่องทางของหน่วยงานของรัฐนะครับแล้วก็ในส่วนของท่านสสเองมีช่องทางในสภาก็จะรับเอาเรื่องนี้ไปเสนอผ่านช่องทางในสภาแล้วก็ในส่วนของทางพรรคการเมืองที่ท่านดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับท่านก็มีการดำเนินการมีการพูดคุยอยู่นะครับผมเรียนนะว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยไม่มีหน่วยงานของรัฐหน่วยงานไหนที่ ยินดีให้พี่น้องเดือดร้อนทุกคนอยากจะแก้ไขทุกคนอยากจะช่วย ทุกคนอยากจะทำให้พี่น้องได้ในสิ่งที่ดีๆทุกคนนะครับก็กลับเรียนนะวันนี้มารับทราบปัญหารับทราบความต้องการนะครับก็จะรายงานขึ้นไปนะครับที่จะให้ท่านสส ได้คุยกับพี่น้องว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องท่านสสจะไปสะท้อนความต้องการของพี่น้องไปในช่องทางที่ท่านสามารถทำได้มากกว่าผมได้อย่างไรบ้างนะครับ
ครับก็ ก็เลยผมเองนั้น ต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะท่านมาเรียกร้องสิทธิ์ของพวกเรานะครับวันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดชุมพร และสัญลักษณ์ของประเทศนะพอมีปัญหาเราก็ต้องเรียกร้องกันอย่างนี้ครับผมเองนั้นได้รับข้อมูลมานานพอสมควรแต่ในช่วงจังหวะที่ผมทำงานในสภาไม่ได้ก็ช่วงจังหวะที่สภาปิดในการประชุมพอดีนะครับปิดสมัยประชุมพอดีเพราะงั้นแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็มีพี่น้องชาวอำเภอสวีส่วนหนึ่งนะครับมายื่นหนังสือก่อนหน้านั้นสภาเกษตรกรก็ไปยื่นหนังสือนะครับแต่ผมเองนั้นผมบอกตรงๆว่าเราดำเนินการมานานพอสมควรแล้วนะครับติดตามแล้วก็พูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้ากระทรวงนะครับที่ทำงานพี่น้องครับผมเองนั้น ก็เหมือนกับพี่น้องแหละครับแทงปาล์มก็ราคาเดียวกันครับไม่มีพิเศษเลยก็เพิ่งแทงเสร็จเหมือนกันครับราคาปุ๋ยก็เหมือนกันครับผมซื้อราคาเดียวกันกับพี่น้องเพราะงั้นแล้วผมเองในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรเป็นตัวแทนทั้งสามเขตผมไม่ได้เคยคิดเลยว่าผมเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวเขตหนึ่งอย่างเดียวผมทำหน้าที่เพื่อพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรและยังทำหน้าที่เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับเพราะงั้นก็ผมนำเรียนท่านพี่น้องว่าผมเองนั้นทั้งสามคนสามเขตเราตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะครับเดือนที่แล้วเราก็ลุยกันเรื่องของภัยแล้งณปัจจุบันนี้เราก็ยังแก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้งอยู่นะครับผมได้นำเอากรรมาธิการลงมาที่จังหวัดชุมพรผมเชื่อว่าตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับ จังหวัดชุมพรเราเนี่ยคนรู้จักน้อยแต่ณปัจจุบันผมเชื่อเป็นคนรู้จักเยอะและรู้จักมากพอสมควรและก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตัวผมเองนั้นผมยืนข้างพี่น้องมาตลอดนะครับตามที่นายกทองได้เอ่ยเมื่อกี้ว่าครั้งหนึ่งนะครับเราเคยมานอนที่นี่นะครับและเดินทางไปที่เขาพางและไปปิดถนนเขาพางผมจำได้ครับความพูดคำแรกที่จะให้พี่น้องยกเต็นท์ขึ้นขวางถนนก็คือตัวผมเองแต่ดวงดีนิดนึงผมไม่ได้ติดตารางนะครับไม่ติดไม่ติดในเรื่องของคดีนะครับพี่ทองติดคนเดียวรับคนเดียวนะครับก็เป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็เป็นแกนหลักให้พวกพวกเรามาตลอดผมเองก็ขอนำเรียนด้วยความเคารพว่า ภาระและความ เป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับและพี่น้องทั่วประเทศนะครับทั้งสุราษฎร์ทั้งกระบี่เรามีปัญหาเหมือนกันครับเราเรียกร้องเหมือนกันครับเราทำเป็นกระบวนการเหมือนกันแต่เราไปในท่านของนะครับในขั้นของ ในหน่วยราชการผมไม่เคยลดละหรอกครับถ้าในเมื่อสภาเปิดเมื่อไหร่นะครับหรือเปิดในช่วงนี้ผมเชื่อว่าทางท่านประธานสภาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับเรื่องจากผมแน่นอนเรื่องราคาปาล์มนะครับ และส่วนหนึ่งที่อยากจะนำเรียนโดยเฉพาะวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็หัวใจเหมือนกับผมก็คือเรื่องของภัยแล้ง นะครับภัยแล้งที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยหนักมากพอสมควรและปัญหาอย่างภัยแล้งเนี่ยเดี๋ยวอีกเดือนหน้ามันก็หมดแล้วครับเพราะเข้าฤดูของน้ำหลากพอน้ำท่วมภัยแล้งก็เงียบพอถึงเวลาเข้ามาจริงๆผมว่ามกราคมพามีนาเมษาก็เริ่มขึ้นมาอีกหกหกปีหนึ่งหกเจ็ดปีหนึ่งหกแปดยิ่งจะยิ่งกว่าหกเจ็ดเพราะงั้นแนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยพวกเราไม่เคยลดละหรอกครับเพราะฉะนั้นผมนำเรียนกับพี่น้องเลยว่าพวกเราที่เป็นตัวแทนของพี่น้องในระดับ ระดับจังหวัดในระดับประเทศเรามีกันสามคนสามเขตแต่เรายังมีคนที่อยู่เบื้องหลังพวกเรานะครับผมสามคนก็คือท่านสสลูกหมีท่านพยายามที่จะเกี่ยวก้อยในเรื่องการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงและและตั้งใจด้วยความตั้งใจครับท่านจะได้เห็นว่าท่านรัฐมนตรีลงจังหวัดชุมพรเนี่ยบ่อยมากเพราะงั้นแล้วเรื่องนี้ก็ ท่านรัฐมนตรีรับปากผมเมื่อวานครับท่านบอกว่าท่านจะลงมาชุมพรมาตรวจโรงงานปาล์มมาดูโรงงานปาล์มและดูวิถีชีวิตของพี่น้องชาวสวนปาล์มกันด้วยก็ผมเชื่อนะครับหัวใจพี่ทองหัวใจนายกตู่หัวใจพี่น้องชาวเกษตรกรที่เดินทางมาที่นี่นะครับไม่ครับแต่เป็นกระบวนการหนึ่งที่เขาทำมาจากกระบี่สุราษฎร์และก็มาถึงชุมพรนะครับผมขอนำเรียนมาถึงอย่างนี้ครับขอบคุณมากครับ
ก็ ผมขออนุญาตท่านนะครับ คือโดยเจตนา วันนี้ครับ วันนี้ผมฝากท่านผู้ว่า นะครับพาณิชย์จังหวัด เพราะว่ามาตรการที่กระบี่เนี่ย ถือว่าเป็นมาตรการนะครับเพราะในหนังสือนั้นระบุโทษชัดเจน ถ้าไม่ซื้อปาล์มที่กิโลสี่บาทห้าสิบ โทษจำคุกเจ็ดปีปรับสามแสนกว่า มีผลตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ยังไม่มีใครขายปาล์มได้เลยสี่บาทห้าสิบ นะครับถ้าออกมาแล้วออกมาให้ดูดีนะครับออกมาเพื่อลดกระแส ยิ่งสร้างความวุ่นวายนะครับ เพราะชาวบ้านเขาก็เชื่อแล้วเขาจะขายสี่บาทห้า แต่โรงงานซื้อสามบาทสาม สามบาทห้าสามบาทเจ็ด พรุ่งนี้จะวุ่นวายมากกว่าวันนี้ถ้าเขาขายปาล์มสี่บาทห้าสิบไปได้ นะครับพรุ่งนี้ผมก็จะเป็น ตัวแทนที่ท่านขายปาล์มได้นะครับหมายผมนะครับช่องทางของผมทางไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก ท่านส่งมาครับ และเดี๋ยวผม จะ นำมาติดตามนะครับร่วมกับท่านผู้ว่าพาณิชย์ถ้าออกมาตรการแล้วไม่ซื้อ คนที่ออกมาตรการก็ต้องรับผิดชอบ นะครับเหมือนที่ท่านสสวิชัยพูดผมเข้าใจ นะครับว่าท่านก็มีภารกิจในเรื่องของการดูแล พี่น้องประชาชนวันนี้โชคดีนะท่านสสวิชัย ลูกกิ๊กก็ได้เพราะลูกกิ๊กเนี่ยเขาดูแลดี ดีกว่าเมียหลวงดีกว่าเมียหลวงเยอะ ลูกกิ๊กได้ขี่รถเบนซ์นะแต่ถ้าลูกเมียหลวงขี่ซาเล้งไปปรับหลังก่อนนะครับอันนี้ก็ฝากด้วย เอาท่านผู้ว่ายืนตรงนี้เลยครับเอากระทะออกหน่อยเดี๋ยวนะครับทุกคนเป็นเกษตรกรทุกคนเดือดร้อน เชิญเลยครับพี่น้องเรานะครับสื่อมวลชนขอภาพมุมมองข้างหลังด้วยเกษตรกรเขาไม่ค่อยอยากโชว์นะครับถ่ายเห็นหน้าก็หน่อย ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าที่ท่าน ลงมารับปัญหาความเดือดร้อน ขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านผู้ว่าหน่อย ครับลงดูแลพวกเรานะครับตาม ภาระตามหน้าที่ของท่าน ปัญหาของพวกเราจะได้รับการแก้ไขช้าเร็วนะครับเราก็ติดตามกันนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามที่ วันนี้มีมาตรการนะครับสี่บาทห้าสิบ ถ้าท่านขายปาล์มสี่บาทห้าสิบไม่ได้ ท่านไปขายปาล์มที่ไหนนะครับส่งบิล มาในไลน์ผมใน เฟซบุ๊ก ของผมนายกตู่ทองห้านะครับแล้วผมจะตามให้ ว่ากันไปตามสภาพคนยังมีน้ำใจเราก็รับน้ำใจเขาไม่ได้ไปเรียกไปร้องไปบังคับอะไรกับเขา นะครับ กินน้ำกินท่าหน้าที่ก็ละเลยการปฏิบัติโรงงานก็เข้าข่ายกระทำความผิดนะครับเจ้าที่ตำรวจพร้อมผมพาไปจับต้องไปกับผมนะ ใช่ไหมครับ